ฮิตเลอร์เป็นทหารผ่านศึกสงครามครั้งที่หนึ่งผู้ได้รับเหรียญกางเขนเหล็ก ต่อมาฮิตเลอร์ได้เข้าร่วมพรรคกรรมการเยอรมันใน ค.ศ. 1919 ซึ่งเป็นพรรคการเมืองก่อนหน้าพรรคนาซี ก่อนจะได้เป็นหัวหน้าพรรคนาซีใน ค.ศ. 1921 เขาพยายามก่อรัฐประหารซึ่งเป็นที่รู้จักในกบฏโรงเบียร์ในคอมมิวนิก เมื่อวันที่ 8-9 พฤศจิกายน ค.ศ. 1923 แต่ล้มเหลว ฮิตเลอร์ถูกจำคุกเป็นเวลา1 ปี ซึ่งในระหว่างนั้นที่เขาเรียก บันทึกความทรงจำ ไมน์คัมป์ การต่อสู้ของข้าพเจ้า หลังได้รับการปล่อยตัววันที่ 20 ธันวาคม ค.ศ. 1924 เขาได้รับการสนับสนุน จากประชาชน การโจมตี สนธิสัญญาแวร์ซาย และการเสนออุดมการณ์รวมกลุ่มเยอรมัน การต่อต้านยิว และการต่อต้านคอมมิวนิสต์ ด้วยวาทศิลป์อันมีเสน่ห์ดึงดูดและการโฆษณาชวนเชื่อนาซี หลังได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 30 มกราคม ค.ศ. 1933 เขาเปลี่ยนสาธารณรัฐไวมาร์เป็นไรช์ที่สาม รัฐเผด็จพรรคการเมืองเดี่ยว ภายใต้อุดมการณ์นาซีอันมีลักษณะเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จและอธิปไตย เป้าหมายของเขาคือ ระเบียบโลกใหม่ที่ใช้นาซีเยอรมันครอบงำยุโรป พื้นทวีปอย่างสมบูรณ์ นโยบายต่างประเทศและในประเทศ ของฮิตเลอร์มีความมุ่งหมายเพื่อยึด มั่น เข้ากับการเสริมกำลังอาวุธขึ้นใหม่และบุกโจมตี โปแลนด์ในเดือนกันยายน ค.ศ. 1939 อันนำไปสู่การปะทุสงครามโลกครั้งที่สอง